ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Left 4 Dead อีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น Hunter นะครับ ตั้งแต่ขั้น basic ไปถึงขั้น advanced เลยนะฮะ ผมบอกก่อนเลยนะว่าคลิปนี้นะผมทำมาเผื่อผมลืมนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมก็ อันนี้ขั้นตอนแรกนะ อันนี้ขั้นตอนแรกก็คือ การ กระโจนนะครับกำแพง นะก็คือ ไปที่ อะไรกระโจนไปที่กำแพงเลยใช่ไหมแล้วก็ หักเมาส์กลับมาอย่างนี้ อย่างนี้เลย หักเมาส์กลับมาครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ง่ายๆนะครับ ต่อไปก็คือ อันนี้ยังอยู่ขั้น basic อยู่นะ นี่ก็คือการกระโจนกำแพงนะครับแต่จะบอกว่า hunter เนี่ยมัน กระโจนใส่กำแพงได้นะ ก็เหมือนไออันเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันไปได้นะฮะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ดูตามผมเอาเลยกันฮะ นี่ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็คือเขาเรียกว่าการไต่กำแพง ครับก็คือ hunter เนี่ยสามารถไต่กำแพงได้ แล้วก็ใช่ครับผม ก็คือต้องหันเมาส์ไป หันขึ้นข้างบนนะครับ ประมาณ 70 องศา คือต้องติดกับกำแพงนะ กด Ctrl คลิกซ้าย เอ้ยไม่ใช่ กด Ctrl กด S ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ครับผม กด S Space Bar แล้วก็ไต่ไปเลย ประมาณนี้ครับผม ถ้าเราไปเล่นจริงๆเนี่ย เราไม่รู้นะว่ามันกี่องศาก็พิมพ์ command ตามผม cl แล้วก็ underscore show pos อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ครับ แล้วก็เว้นวรรค1ประมาณนี้ครับ มันก็จะโชว์นะ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ 78 องศานะครับ ไม่ต้อง 70 เป๊ะๆนะ 78 79 นี่กำลังดีครับ โอเค คือพังเลย อันต่อไปก็คือ Hunter เนี่ยสามารถกระโจนใส่ประตูให้พังได้ครับผม ประมาณนี้นะ Hunter เนี่ยสามารถเวลาเรากระโจนใช่ไหม เราสามารถควบคุมทิศทาง กลางอากาศได้ครับผม ประมาณนี้นะ ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นมินิเกมนะครับ ก็คือ ให้เรา กระโดดไต่กำแพงไปเรื่อยๆ แบบนี้ เกือบถึงแล้วเดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอเคต่อไป ก็คือ การ กระโดดนะครับเขาเรียกว่าไต่กำแพงข้างนะ ก็คือ กด Ctrl นะครับกด Ctrl กระโจนไปพร้อมกับกด D ค้างนะครับถ้าเราอยู่ข้างขวานะกด D ค้างนะ ถ้าเราอยู่ด้านซ้ายก็กด A ค้าง หันเมาส์ไปประมาณ นี้ครับก็ดู อะไรซ้ายบนดูนะครับก็นั่นแหละ ผมลืมบอกว่าให้ชิดกำแพงไว้ มันทำอย่างนี้แหละนะผมเคยอัดคลิปไว้เดี๋ยวเอาให้ดูทีหลังแล้วกัน แบบนี้ไม่ต้องอัดแล้ว มา ต่อไปก็คือการกระโจนซ้ายขวาแบบนี้ผมทำบ่อยนะครับส่วนใหญ่เซอร์เขาจะยิงไม่ได้นะ แต่ว่าเขาเก่งจริงอะ แบบนี้ครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึง กระโจนไปซ้ายขวานะครับกด Ctrl กระโจนไป ซ้ายขวานะครับกดคลิกซ้ายรัวๆเลย แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ครับผม อันนี้คือ Silent Jump นะเขาเรียกว่า Silent Jump Hunter เนี่ยไม่จำเป็นต้องกด Control ก็ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องกด Control นะถ้าเรากด Control เนี่ยมันจะมีเสียงถูกป่ะ มีเสียงแล้วฝั่งซื้อเขาได้ฝั่ง Survival เขาได้ยินนะ ถ้าฝั่ง sur ได้ยินเนี่ยเขามีโอกาสยิงเราได้ครับผมก็คือ ผมจะมาสอนคือถ้าเรากด S ชิดกำแพงเลย กด Space Bar แล้วก็กระโจน ง่ายๆมากครับ กด S Space Bar กระโจน เดี๋ยวเอาใหม่ S Space Bar คลิกซ้าย เอาไม่ถึง S คลิกซ้ายแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน เรากระโดดลงไป กด S แล้วก็กระโจนกดคลิกซ้ายนะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกทีก็ได้ นี่ครับ ให้เราชิดกำแพงอ่ะ จังหวะที่เราหล่นลงมาให้เราชิดกำแพงแล้วก็กดคลิกซ้ายได้เลย แบบนี้ผม อันนี้ต่อไปก็คือ อันนี้คือฝั่งเซอร์นะอันนี้คือความสูงนะถ้าเรากระโจนใส่เขา ความสูงประมาณนี้แหละ เรากระโจนใส่เขาเราสามารถทำ damage กับเขาได้25เลยนะ นะครับ25เลย เยอะมาก นี่ก็คือ blind jump ก็เหมือนกันอันที่ผมสอนนั่นแหละ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่ก็คือ target move นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า Hunter เนี่ยสามารถ ควบคุมทางอากาศได้นะครับ ด้วยการกด A หรือ D นั่นหนึ่ง ประมาณนี้ ต่อไปก็คือ การกระโจนนะครับ ไปหาเอลิส กระโดดไปซ้ายขวา โดนสักที ต่อไปก็คือไปหาโค้ด โดยที่ไม่ให้โดนสีฟ้า ไม่ให้โดนสีฟ้าครับ โอ้ไม่โดน ประมาณนี้ ต่อไปครับ ตรงนี้ก็คือ การ ceiling jump ก็คือ การพุ่งไปแล้วก็หักเมาส์มาประมาณ 12 องศา อย่างเช่นตรงนี้ นี่ ประมาณนี้ครับ ceiling jump อันนี้ก็คือ Hunter ไม่สามารถกระโดดได้ในใต้น้ำครับผม ก็รู้กันอยู่นะ Hunter มันไม่สามารถกระโดดใต้น้ำได้ อันนี้ก็คือ ceiling jump อีกแล้วนะ ก็คือ กระโดด ceiling jump นะครับ แล้วก็ ออก เขาเรียกว่าอะไร ทางออกครับผม อันนี้ให้ไปเล่นกันเองนะ ผมก็ไม่เข้าใจวิธีการเล่นหรอกนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นไอ้ด่านนี้นานละ ก็ อันนี้น่าจะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วปะ น่าจะสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวน้องคลิปขึ้นไปก่อน ก็น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ มีสติกเกอร์กวนตีนอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ มันก็น่าจะสุดท้ายแล้วแหละครับ เขาให้เรากระโดดมาถึงนี่ฮะ นี่ครับ จบแล้วครับ อันนี้ก็คืออันสุดท้ายแล้ว ก็คืออันนี้ผมให้ไปเล่นกันเองนะ ก็คือ wall jump เนี่ย คือผม คือเอาง่ายๆก็คือผมเนี่ยไม่เก่งเลยนะ wall jump ก็คือกระโจนไปเรื่อยๆ โจนไปเรื่อยๆ กระโจนไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ ครับผม ก็เป็นอันเสร็จแล้ว โอเค คลิปนี้อาจจะสอนไม่ได้เรื่องนะ เพราะว่า มันเป็นคลิปสำหรับเผื่อผมลืมอ่ะ ก็ คลิปนี้ก็จะพยายามทำคลิปแนวสอนแบบนี้เรื่อยๆครับผม ก็เหมือนแบบว่าคลิปก่อนๆนะที่ผมเคยทำสอนนะ ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำสอนเรื่อยๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ